น้ำเผือก อาบน้ำไหม น้ำไหลเอวอาบน้ำไหม
อาบผ้า
อาบน้ำก่อนนะ
อาบเดียวดูก่อน
เออ
ซักผ้าดีแม่เก็บผ้าเสื้อแบบว่าซักไว้แล้วนี่
ยกขึ้นอาบน้ำนะ วันเที่ยงแล้วร้อนนี่กินข้าวเที่ยง ผัด ฟักทอง แต่ไม่ยกขึ้นละครับคุณบุญ
อยากกินแม่
กินแลชิมแลเหรอ ชิมเลย ร้อนไหม ว่าเค็มไป ว่าจืดไป ร้อนไหม
มา
กินได้ เค็มได้แต่ทำไมกินล่ะ ยกขึ้นนะ กินข้าวเสร็จได้อาบน้ำได้ไปเที่ยวแล้ว อาบน้ำเรียบร้อย เด็กดื้อไปเที่ยวดีกว่า น้องบุญพอได้กินทุเรียนอีกแล้ว เที่ยวข้างบ้าน มาดูดอกทุเรียน เปลือ สวยเสือเขียว กับต้นไม้สีเขียว โหนอน ถ่ายรูปหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มนะ ยิ้มนะ เที่ยวแป๊บหนึ่ง มาจอดหน้าบ้านแล้ว ได้ไหม ลมพัดดีไหม
หน้าบ้านเราแล้วเนี่ย
เที่ยวพาเที่ยว
เริ่มบาง เรียกว่าพอเรียกว่าพอ งงว่า ทำไมเขามา
เที่ยวเที่ยวทั่วไทย อาบน้ำเรียบร้อยขี้เรียบร้อยเย็นสบาย ยิ้มว่านเนี่ย ยิ้มสิ ยิ้มดิ ยิ้มดิยิ้มช่วยๆดิ นมร้อน ยิ้มไม่ช่วย
ฮัลโหล
ไอ้ไรอ่ะ
แค่นั้น
ไหนไรอ่ะ นี่หลังดุ้มไม่ใช่นอน
งาน
ไม่ใช่นอน
ทางกันแล้ว
ไม่ใช่นอนนี่รังไส้ลูกดุ้ม ที่ไส้ลูกดุ้ม ไม่ใช่นอน
อันนกลัว
ไม่ใช่นอน
อันนกกลัวกันไป
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัว ไม่ต้องทอดนี่มันเสื้อไม่มีนอน
แม่
ตาล็อกแล้ว
ตามโอยโอย เที่ยวมาโอยโอย
สบายเลยนะรวยนะ ไอ้ย่ารักกันคะนะ รักกันจังเลยนะ
ไปวัดไปลา
เร็วไส้กรอกกับน้ำแข็งใส อ้ำอ้ำอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง มั่วมั่วแต่ละตัว เพื่อนย่าบุญ เพื่อนย่าบุญเต็มบ้านเลย เที่ยวกันไหม ตาสอบไปเที่ยวไหม ไม่ต้องตาม นางไอ้ดีตาโป้นั่น มีอยู่ต้นเดียว ต้นโน้นด้วย เนี่ยทำความ นกไหม อุโมงค์ต้นยาง กินข้าวบ้านเพื่อนนะ นอนเล่นกับน้องติ๊บ
มา ได้ต่อมา เอาผ้า ถุงมือ เอามาห่ม กัน เดี๋ยวก็ไม่ไปเอามา
นอนกินมะม่วง เดี๋ยวเช้ามาก็ขี้แตกอีกหรอก กินทุกอย่างที่ขวางหน้า นอนหน้าประตู